โอเคนะครับผมก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับพบกับผมแอปพายเช่นเดิมเลยนะครับผม ในส่วนเนื้อหาของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะสอนเป็นการเพิ่ม Follow ของ แอปพลิเคชัน TikTok นะครับผมอ่าสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ หรือคนที่รู้แล้วก็รู้นะครับผมแอปพลิเคชันนี้ก็ ถือว่าเด็ดสุดเลยนะครับในตอนนี้นะครับผม อ่าแอปพลิเคชันที่เพิ่มหัวใจก็มีนะครับ ติ๊ก การ์ดด้านบนเลยนะครับผมผมทิ้งการ์ดไว้ด้านบนติ๊กเข้าไปเลยนะฮะอันนี้จะเป็นการเพิ่มของหัวใจด้วยนะครับ ส่วนของคลิปนี้นะจะเป็นการเพิ่มแค่ Follow เท่านั้นนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ วิธีการดาวน์โหลดของแอปพลิเคชันนะครับจะใช้เป็น Tik Fan นะครับผมชื่อชื่อของแอปพลิเคชันนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตาม Play Store เลยนะครับ ขั้นตอนในการดาวน์โหลดนะครับผมให้ทุกคนเข้าที่ Play Store ก่อนเลยนะครับ พอมาถึงหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนพิมพ์ตามผมนะครับผมพิมพ์ไปเลยนะครับ ที ไอ เค นะครับอ่าติ๊กนะครับ ที ไอ เค เอฟ เอ นะครับผม เอ็น เอส นะครับพิมพ์ไปเลย อ่าอย่างนี้นะครับ จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ จะเป็นแอปพลิเคชันสีม่วงตัวนี้นะครับผมอ่า สามารถดาวน์โหลดได้ไม่นานนะครับแป๊บเดียวประมาณ เจ็ดถึงแปด เอ็ม บี เท่านั้นเองนะครับ พอโหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทุกคนกดไปที่ Home นะครับ กดบ้านก่อนนั่นแหละ กดไปหน้าแรกของเรานะครับ พอถึงหน้าแรกของเราแล้วนะครับผมผมจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปที่ แอปพลิเคชัน TikTok ก่อนเลยนะครับ เข้าไปเลย พอเข้ามาที่หน้าแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะให้ทุกคนกดไปที่ฉันนะครับผมมากดมาก่อนเลย พอกดมาถึงหน้านี้แล้วนะให้ทุกคนกดไปที่แก้ไขโปรไฟล์นะครับ อ่า กดเข้าไปก่อนเลยนะครับ พอมาถึงหน้านี้แล้วนะฮะจะให้ทุกคนเนี่ยเลือกไว้ที่ผู้ใช้งานนะครับ แล้วให้ทุกคนก๊อปนะครับผมก๊อปชื่อของเรานะครับ หรือคัดลอกนั่นเองนะครับ คัดลอกไปก่อนนะครับผมอ่า พอเราคัดลอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ให้ทุกคนเข้าไปที่แอปพลิเคชันที่เราดาวน์โหลดมาเลยนะครับ อ่าพอเราเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับผมให้ทุกคนวางลิงก์นะครับ ที่เราก๊อปมาเมื่อกี้เลยนะครับผม อ่าวางไปเลย กดวาง และกดไปเลยนะครับ continue อ่า และกากบาทออกตรงนี้นะครับ อ่าพอมาถึงหน้าแรกนะครับ จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับผม จะมีอ่า ห้าช่องด้วยกันนะครับ ด้านล่างให้สังเกตด้านล่างนะครับผม ไล่สังเกตดาวของเราด้วยนะครับ เราสามารถเช็คของเราได้นะครับว่า เรามีผู้ติดตามเท่าไหร่นะครับ ซึ่งกดไปตรงนี้นะครับผมด้านขวามือนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ อันที่สองปุ่มที่สองจะเป็นการเติมเงินเพื่อที่จะซื้อดาวนะครับ ในส่วนตรงนี้ผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะ มันไม่ค่อยจะคุ้มนะครับผม ให้เราเพิ่มปกติดีกว่านะครับ ในส่วนที่สามตัวนี้เขาปิดการใช้งานอยู่นะครับ ข้ามไปส่วนที่สี่เลยนะครับ ส่วนที่สี่นี่ก็คือการนะครับเพิ่ม follow นั่นเองนะครับจำนวนดาวนะฮะตรงนี้จะเป็นจำนวนดาวนะครับ ด้านข้างขวามือนะครับ ส่วนด้านซ้ายจะเป็นจำนวนยอด follow ของเรานะครับผม มาที่ส่วนสุดท้ายนะครับเป็นรูปดาวนะครับ ตรงนี้นะแอปพลิเคชันตัวนี้เขาจะบังคับให้เราเนี่ยไปกดติดตามของผู้ใช้คนอื่นนะครับ เรากดติดตามคนอื่น เราก็จะได้ดาวมาหนึ่งดาวนะครับ แอปพลิเคชันตัวนี้ไม่ใช่การโกงนะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนนะครับผมอ่าอย่างเช่นผมต้องการอีกห้าดาวนะครับ เพื่อจะไปแลก สิบ เพื่อที่จะไปแลกห้า follow นะครับอ่าก็กดบวกดาวไปหนึ่งนะครับ เรากด follow เขาก่อนนะครับ กดไปที่ TikTok เลยครับ เรากดติดตามเข้าไปเลยปึ๊บ แล้วก็เข้าไปที่หน้าแอปพลิเคชันของเราเมื่อกี้นะครับ อ่ามันก็บอกให้เราเป็นหกดาวนะครับ เราทำแบบนี้ไปเรื่อยถึงสิบดาวนะครับ ทำไปเรื่อยๆเลยนะครับ เอาละให้พอครบสิบดาวเรียบร้อยแล้วนะครับผม จะเป็นการแลกนะครับ ตรงนี้จะเป็นการแลก follow ของเรานะครับ ก็ให้ทุกคนนะกดมาที่อันที่อันที่สี่นะครับผม และกดไปที่สิบนะครับผมอ่า เราจะทำการแลกแล้วก็ใช้สิบเหรียญในการแลกห้า follow นะครับ หรือใครมีเยอะกว่านั้นนะก็สามารถแลกได้นะครับ อ่าพอเราแลกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ทุกคนนะรอประมาณ สองถึงห้า นาทีนะครับ ซึ่งไม่นานเท่าไหร่ แต่ก็ขึ้นแน่นอนนะครับผมอ่า ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ คลิปวิดีโอนี้จะอยู่ในช่วงของโปรโมชั่นเติมเงินนะครับอ่าแน่นอนนะว่าวันนี้ผมมีโปรโมชั่นมาใหม่สำหรับคุณลูกค้าทุกคนเลยนะครับ โปรโมชั่นแรกนะครับจะเป็นโปรโมชั่นของแอปพลิเคชัน ยู เอส ยู บี นะครับผมสำหรับเติมเงินนะฮะรับสูงสุด หนึ่งหมื่น แต้มนะครับผมแน่คุ้มใช่ไหมล่ะครับ เริ่มต้นขั้นต่ำที่ ยี่สิบห้า บาท ห้าพัน แต้มเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นทดลองนะครับผมผมจะขออธิบายโปรโมชั่นตัวนี้คร่าวๆก่อนนะครับผมสำหรับโปรโมชั่นของ ยู เอส ยู บี นะครับผมผมจะรับแค่ ห้าสิบ บาทต่อคนนะครับ ห้าสิบ บาทก็ หนึ่งหมื่น แต้มต่อคนต่อวันนะครับผมอ่าคนหนึ่งสามารถปั๊มได้สูงสุดแค่ หนึ่งหมื่น แต้มเท่านั้นนะครับ ถ้าจะปั๊มครั้งต่อไปก็จะเป็นพรุ่งนี้นะครับผมอ่า คือลูกค้าแบบต่อคิวกันเยอะมากนะครับผมซึ่งผมปั๊มไม่ทันนะครับผมอ่ามาที่โปรโมชั่นที่สองเลยนะครับ จะเป็นโปรโมชั่นของ ยู ซี Channel นะครับ ซึ่งโปรโมชั่นตัวนี้นะครับเป็นโปรโมชั่นที่มาแรงสุดๆในเดือนนี้เลยนะครับผมห้าสิบ บาทอยู่ที่ สามหมื่น แต้มนะครับ หนึ่งร้อย บาท หกหมื่น แต้ม สองร้อย บาท หนึ่งแสนสองหมื่น แต้มนะครับ และ สามร้อย บาทนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่น แต้ม โอ้โห คุ้มมากๆนะครับ ยิ่งเติมเยอะยิ่งคุ้มนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับ อ่า ส่วนวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ ที่จะเติมเงินหรือเติมโปรโมชั่นตัวนี้นะสามารถทักมาที่แฟนเพจ Facebook ของผมมาได้เลยนะครับ อ่าขอบคุณครับ